รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
เฮ้ยแสบท้องเหลือเกินว่า
เอามาอธิบายไป
นี่อาโบอาโบ
จ้า
มานี่มานี่ซื้อของให้หน่อย
ซื้ออะไรเตีย
หิวจังเลยวันนี้อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศกินอาหารทางภาคอีสานบ้าง
อุ้ยอาหารอีสานเหรอ
ใช่
พวกบั้งไฟทอดกระเทียมใช่ไหมเตีย
โอ้ยกินกินเข้าไปให้คอระเบิดเหรอ
เออ
มันกินไม่ได้
เออ
หรือไปซื้อเอ่อตำบักหุงให้เตียหน่อย
อ่า อาหารอีสานใช่ไหมเอาดีไปซื้อมาเลยไปจะเราจะได้กินด้วยกัน
ใช่ เฮ้ย กินด้วยกันยังไงกินกับลูกสองคง
โอ้ยไปกินสองคนเดี๋ยวก็จุกตายหรอก
เออว่าอยากจุกตาย
โกไม่เคยได้ยินเหรอ มาสี่จ่ายหนึ่งอะ
ยังไง
เอาก็กินสี่คน โกจ่ายคนเดียว
เออ พวกเรื่องนี่เห็นแก่กินจริง ๆ นะ กินแกงจังแต่ว่าตังอยู่ครบแม
แหมน่านิดหน่อยนะนิดหน่อยนี่โบนะ
่
จ้า
ไปซื้อตำมาผุงของเฮียแล้วก็ใส่มะละกอมาให้พี่ด้วย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะพี่หลุย เออไอใส่มะละกอของพี่หลุยหนูเข้าใจ แต่ว่าไอบักหุงของเตี่ยเนี่ยมันคืออะไรอะ
มันก็เหมือนกังมะละกอกับบักฮุงอะเหมือนกังคงภาคกลางเรียกมะละกอ แต่คงภาคอีสานเขาเรียกบักฮุง
มะละกอนี่เรียก
บักฮุง
มะละกอสุก
บักฮุงเฮิมเฮิม
อ๋อมะละกอปั่น
บักฮุงหมุนติ้วติ้วติ้ว
มะละกอเผา
บักฮุงชาปนกิจจะบ้าเหรอคงบางป้าหากินมะละกอเผา เล่นผิดมุกแล้ว
ฮะ
ไอ้ชาปนกิจเขาเล่นสำหรับมะพร้าว
อ๋อเหรอ
มั่วใหญ่แล้วหรือตัวอะไรมาให้เล่นก็ไม่รู้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ครีมชุดผิวหน้ากระจ่างใส สมุนไพรสบายนาง เชนไดรท์
พ่อปูพ่อปู
นั่นไง สภาพแบบนี้ หลับชัวร์
พ่อปู่เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที แอบนั่งนานๆ แล้วก็บอกว่านั่งสมาธิที่ไหนได้ แอบหลับไง
เชื่อผมดิแต่ถ้าผมตบหัวอาจารย์เนี่ยเขาจะรู้สึกไหม
โอ้ยหลับลึกขนาดนี้นะ รับรองตบยังไงก็ไม่รู้สึก
อย่างนั้นนะ
เออ
ลองดู
เอาซิก็ลองตบดูไม่กลัวข้าเสกหนังรองเท้าเข้าท้องแล้วก็
โอ้อาจารย์ครับไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ แค่จะถอนหัวงอกให้อาจารย์หน่อยครับ
เอ็งไม่กลัวเมื่อยมือเหรอกว่าจะหมดหัวนี่ใช้เวลาเป็นวันๆนะเว้ย โกนจะง่ายกว่า
ครับครับ
เฮ้ย
โถอาจารย์ใครจะไปรู้ล่ะอาจารย์ ก็เห็นอาจารย์นั่งนิ่งแล้วก็เงียบไปตั้งนาน ก็คิดว่าอาจารย์หลับมาสิ
ใช่
อาจารย์ไม่ได้หลับที่นั่งนิ่ง ๆ เนี่ยอาจารย์ส่งกระแสจิตไปคุยกับเทพารักษ์
อืมคุยกับเทพารักษ์
ใช่
อาจารย์คุยกับเทพารักษ์นี่ผ่านปู่เจ้าสมิงพรายไหมอาจารย์
ก็คือรถเมล์สายสองมันจะผ่านสำโรงพอดีจะบ้าหรือไง มันคนละอย่างกัน ที่อาจารย์ส่งกระแสจิตไปคุยกับเทพารักษ์เนี่ย เพื่อจะขออนุญาตจะเอาดวงวิญญาณเนี่ย ต้นตานี้เนี่ย ต้นกล้วยต้นเนี้ย <laughs> ไปทำพิธีเว้ย เออ แล้วว่าแต่ว่าที่ข้าให้ไปดูต้นทางอะเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเรื่องนั้นเรียบร้อยอาจารย์ ตอนนี้ต้นทางนะต้นใหญ่มาก
อืม
ใบเนี่ยกำลังเขียวแล้วก็มีดอกสีเหลืองนี่ย้อยมาเป็นพวงเลยอาจารย์
ย้อยมาเลย
เออ
ดอกสีเหลือง
ครับ
ไอ้บ้านะมันต้นคูณเฮ้ยให้ไปดูต้นทางไปดูดูต้นไม้ริมทางคนละอย่างกันแล้ว หมายถึงว่าให้ไปดูลาดราวอะ
โอ้โห อาจารย์ลาดลาวแถวนี้ไม่มีแล้วอะมีแต่ราดราดยางไม่ยางมาต่อยอะนะดำดำดำอะ
โอ้ยางมาตอย
ใช่
นี่มึงตกถังยางมาตอยมาเนี่ย
ดูผิวดิ
โอ้น่าสงสาร คนละอย่างกันอันนี้เองสองคนอยู่เฉยๆดีกว่านะอย่ารบกวนสมาธิข้าเดี๋ยวข้าจะทำพิธี
ครับ ได้ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับอาจารย์
เงียบๆนะ
ครับ
บรรยากาศมันวังเวงว่ะเฮ้ย
อ้าว
มันจุ๋มกรูมันไม่คล่องแคล่งเลยอะ
โอ้เดี๋ยวครับอาจารย์
อะอะไรจุ๊บ
ไอ้จุงกรูกับคลองแคลงนี่มันคืออะไรครับ
เอ็งไม่รู้หรอกมันเป็นภาษาเทพ
เทพไหนอะ
เทพโพงาม
โอ้อาจารย์รู้จักด้วยเหรอครับ
รู้จักสนิทกัน เฮ้ยไอ้อย่างนี้ เอ็งช่วยสร้างบรรยากาศหน่อย
สร้างบรรยากาศ
ให้มันดูอึมครึม
ครับ
เหมือนฝนจะตกเนี่ย
อือฮะ
อาจารย์ขออะไรต้องมาเลย ขอลมลมต้องมา
ครับ
ขอพายุพายุมา ขอเมฆหมอกเมฆหมอกมา ขอฝนฝนมาเลย
สร้างบรรยากาศให้อาจารย์
ให้มันยิ่งใหญ่
เรื่องนั้นถนัดครับอาจารย์
เออ เอ็งไปเตรียมเลย สองคนไปเตรียมเลย
ได้ครับเจะอี้ไป
ข้าจะทำพิธี
ครับอาจารย์ อาจารย์ครับ
ฮะ
อุปกรณ์บรรยากาศพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ
พร้อมแล้วมาเลย เออ ลมจงมา
ลมจงมาลมจงมา
เออเฮ้ยเฮ้ยถ้าเบอร์หนึ่งพอเบอร์สามอาจารย์หนาว
โอ้
เออเขายังช่วยเมฆหมอกมา
ลมลมลม เมฆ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 ครับอาจารย์
ฝนมา
ฝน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 
ฝนโอ้ยฝนบ้าเลยมาเป็นเยี่ยวแมวเลย
คือยังไงครับอาจารย์
เอาแบบมาเยอะๆเลย ตกหนักๆเลยแบบตกแบบน้ำจะท่วมอะ
ครับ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 ผม
โอ้โหพอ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 แล้ว นี่มาก็เยอะเกินไปอีกอะ
ขอโทษครับอาจารย์
น้อยๆพอเป็นฝอยๆ
ฝอยฝอยอะ
ปล่อยครับ
เออลมมา
ลมครับ
โอ้ย ใครเอาน้ำเย็นมาเล่นวะเฮ้ยเมฆหมอกมา เมฆหมอก ดีมาก ฝนมาโอ้ฟ้าผ่า
ว้าว ครับครับอาจารย์ว้าวครับ
อ่าพิธีข้าสำเร็จแล้ว โอ้ย
โอ้เอาอาจารย์อาจารย์อาจารย์
ทำอะไรของเองวะ
โอ้ยก็สร้างบรรยากาศเลยครับ มันจะได้ขลังไงอาจารย์
โอ้ มันเยอะไปอะโอ้ย
ไม่ดีเหรอครับ
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้โห
บรรยากาศไม่ต้องรับปิดเลย
โอ้
เก็บให้หมด
ครับอาจารย์
อาจารย์ครับ
ฮะ
แล้วทำยังไงต่อครับ
ต่อไปเราจะทำพิธี
ครับ
เองไปถอนต้นกล้วยนางตานีนั่น
ได้ครับอาจารย์ เอ้ยอาจารย์ครับ
ฮะ
วันนี้คงถอนไม่ได้ครับ
ทำไมอะ
ไม่ได้เอาสมุดบัญชีมาครับ
เฮ้ย จะไปยากอะไร เองก็เอา ATM ไปหยอดเข้าตู้แล้วกดรหัสจะบ้าไง ไม่ใช่ถอนเงิน
ครับ
ถอนต้นนางตานี นี่ เอาสายสีนี่ ไปมัดไว้
ครับอาจารย์
ค่อยๆดึง ดีมาก <laughs> เสร็จข้าแน่
มัดเสร็จแล้วครับอาจารย์
มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
ถอนเลย
ถอนถอนแล้วครับ
อาจารย์ได้ยินไหมได้ยิน
มันมีเสียงครับอาจารย์
ไม่ต้องตกอกตกใจ
ครับ
นี่คือเสียงนางตานี มันสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยนี้ <laughs> เจ็บปวดที่ท่าร้องโอดควร ถอนเลย
ถอนเลยอาจารย์
อะให้เขาเข้ามากระตะกะไปชวนเข้ามากระตะกะว่าวันก็วันก็จะมาโดยมาจะมาเฮ้ยถอนเลย
เอออาจารย์
ฮะ
อาจารย์เป็นอะไร
โอ้ยมึงไม่ยั้งมือเลยอะโอเค โอเคเอ้ย
เป็นไงครับอาจารย์
เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ว
แต่มันถอนยากครับอาจารย์
อะไรนะ
มันถอนไม่ออกครับ
ถอนไม่ออกเหรอ
ครับ
เฮ้ยจัดการไอ้เผือก
อะไรก็ไม่เคยทำสำเร็จเลย
ไปถอน
โอ้แค่นี้เองทำไม่ได้
มันถอนยากจริงนะ
ดูด้วยดิ
โอ้โห ไอ้พวงถอนร้องครวญครางใหญ่เลย
โอ้ย อาจารย์
อะไร
มันออกไม่ได้อะ
ถอนไม่ออก
ถอนไม่ออก
เออถ้าถอนไม่ออกเดี๋ยวไม่ต้องรับค่าตัว
อืมใครบอก
เฮ้
นี่แน่ทนง่ายเลยอาจารย์ เป็นไปได้
ไปเสร็จพิธีแล้ว
เดี๋ยวก่อนอาจารย์
อะไร
และไอ้ต้นเล็กนี่ไม่เอาไปด้วยเหรอครับ
เฮ้ย เอาไปให้เป็นภาระไงวะ ทำงานใหญ่ต้องเอาต้นใหญ่ไปสิ เออ ไปไปไป
เอ่ออาจารย์เข้าเข้าขบวนเลยนะครับอาจารย์ครับ
ไปจะโหทำไม
อาจารย์
ไม่ใช่งานแต่งไป
ผมมีต้นกล้วยครับอาจารย์ โอ้ยโอ้ยระบบ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
อ่ามีความสุขจริง ๆ เลยวันนี้ ไปซื้อของขวัญมา นี่ เอมมี่จ๋าแหวนกล่องเนี้ยพี่จะซื้อเพื่อขอเอมมี่แต่งงาน เอมมี่คงต้องดีใจแน่นอนเลยอะอุ้ยจะทำยังไงดีอะเราต้องซ้อมก่อนดีกว่า จะไปขอเอมมี่แต่งงาน เออ เอมมี่ครับ ผมจะเอาแหวนวงเนี้ยมาขอเอมมี่แต่งงาน เอมมี่จะว่ายังไงครับ
อะไรนะ อุ๊ย พี่พึก ซื้อแหวนมาให้ด้วยเหรอ ตายแล้ว ดีใจจังเลย รู้ไหมอะเอมมี่อะรักพี่ที่สุดเลยค่ะ
รับไปนะครับเอมมี่ อันเนี้ยมันเป็นความรักจากใจที่ผมมอบให้กับเอมมี่
อืมเอามาสิอืมไหนมาดูสิอ้ายอุ๊ยตายเพชรเข้าตาเพชรเข้าตาวินี่ลุกขึ้นเถอะนะคะ พี่พึกลุกขึ้นนะคะ
เออขอบใจมากนะจ๊ะเอมมี่เออพี่บอกตรงเราแต่งงานกันดีกว่านะจ๊ะ
อืมพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะลูกก็มีพ่อมีแม่นะ
ไหนๆเราก็รักกันแล้วนะแต่งงานกันเลยดีกว่า
อืมแต่งงานช้าไปเข้าหอเลยดีกว่าไหมคะพี่
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็อ่ะเอมมี่มานั่งตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเออเออค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยระวังนะคะระวังเดี๋ยวจะสะดุดอุ้ยไม่สะดุดแล้วนะคะอุ้ย
เออเอมมี่จ๊ะนั่งอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเออตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้วอ่ะพี่ขอหอมเอมมี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
บ้าบ้าบ้าเล่นเล่นก็เลยไม่รู้ พี่จะมาหอมเขาทุเรศ
ไม่นะ ไม่มีใครดีคอหอมเลยจ้ะเออ
อายแก้มช้ำหมดแล้ว ตายแล้วพี่อะทำอย่างนี้ได้ไง นี่แน่
โอ๊ยมาตีพี่ทำไมเลยจ้ะเอมมี่ฮะนะตอนนี้ไม่มีใคร พี่ว่า อืมเราไปข้างหลังกันดีกว่าไหมจ๊ะข้างหลังโต๊ะนี่เลย ข้างหลังโต๊ะนี่เลย
บ้า มันจะดีนะ
อืมไปไปฟังปึ๊บเอาละเอมมี่ ตอนนี้ไม่มีใครแล้ว พี่ขอปั้มเอมมี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
บ้าพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยวใครก็ไม่เห็นเข้า
ไม่มีใครเห็นหรอกนะ มีแค่เราสองคนแค่นั้นเอง พี่ไม่ไหวแล้วเอมมี่นะไปกับพี่นะจ๊ะเอมมี่
อุ้ยอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
เอออย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นสิจ๊ะเดี๋ยวบอกว่าจะเป็นของพี่ไงนะเป็นของพี่เถอะเอมมี่
อุ้ยไม่เอาพี่อะไรเดี๋ยว
โอ๊ยจะมาผลักพี่ทำไมล่ะให้เอมมี่ผลักพี่ทำไมอะฮะลุกขึ้นมานี่เอ้ยอ้าวเดี๋ยวบอกว่าเอมมี่จะเป็นของพี่ไงทำไมอะ
ไม่เอาอะแต่งงานกันก่อนดีกว่าเราก็ทำอย่างนี้
ไม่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 เอมมี่จะเป็นของพี่
ก็บอกว่าไม่ไงไม่รู้เรื่องเลยยังไง
เอ้ยเอมมี่ทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไง เฮ้ย มึงหยุดทำร้ายผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะ ให้มึงเป็นใครวะ มึงเข้ามาในบ้านกูได้ยังไงเนี่ยฮะ ฮะมึงที่อยู่กับเมียของฉัน เอมมี่เนี่ยเขาเป็นเมียฉัน ฉันจะแต่งงานกับฉันแล้วเองเป็นใคร เข้ามาห้ามอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ เราสองคนเป็นแฟนกันคุณเป็นใครเข้ามาในบ้านนี้ได้ยังไง
ไม่รู้ล่ะ ผมเห็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิงต่อหน้าผมไม่ได้ ปล่อยผู้หญิงเดี๋ยวนี้ ไปมึงจะออกไปไม่ออกไป มึงออกไป มึงเจอดีแน่ งานนี้แหละ
เฮ้ย ไอ้หนูบ้าไปแล้วเหรอลูก
อ้าวนี่ทำงานมากจนสติหลุดไปแล้ว
สติหลุด
สติหลุด
เออสติหลุดไปแล้ว
โอ
เออ้
ย
ผมผมผมไม่ได้บ้าครับ
เออโอ้ยแบบนี้ไม่เขาไม่เรียกบ้าแล้วเขาเรียกโคตรบ้าเฮ้ยนี่เสียใจด้วยนะที่ลูกเธอบ้าอย่างเงี้ย
นี่ฉันว่าพาลูกเธอไปส่งโรงพยาบาลบ้าดีกว่านะ
ไปโรงพยาบาลดีสิโรงพยาบาลบ้านะลูกฉันก็บ้าไปใหญ่สิ
โอ้บอกว่าไงว่าผมไม่ได้บ้าครับ ผมไม่ได้บ้าเผอิญว่าผมเออผมซ้อมละครครับ ผมจะไปเล่นที่บริษัท ผมเขาจัดงานปาร์ตี้ก็เลยจะต้องซ้อมละครไปเล่นครับ
อ๋อซ้อมละคร
ครับ
จริงเปล่าเอมี่
จริงสิคะ
ไม่ไปผมไม่ได้บ้าครับแม่
เออ
เฮ้ยมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้าวอ้าวไหนไหนไหนยังไม่อะไรกัน
นั่นไง นั่นไง
โอ้ที่บ้านจริงครับ อากาศร้อนเออผมขอตัวเออไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะครับ
อ่ะ
เอออ่าไม่
แล้วเอมี่อ่ะ
อะ
เอมี่อ่ะ
เอมมี่ไปกับพี่
อะไร ผมไม่ได้บ้าเออมึงอย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
บอกไม่ได้บ้า มึงอย่ามาเข้าเว้ย
อาบน้ำก่อนครับ
นี่นั่ง นั่งก่อนเถอะเอมมี่
อะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นี่แหมแม่จำเนียน
แม่จำเนียนจ๋านี่
นี่ไปโรงพยาบาลมาเหนื่อยๆอย่าไปสนใจเลยนั่งพักก่อนนะจ๊ะ
เออ หมอหมอเขาตรวจแล้วไปเนี่ยอันนี้
อะไรฉันก็รักของฉัน
เธอ ฉันก็รักของฉัน ฉันก็จีบมาตั้งนานแล้ว
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเวรจริงๆ เวรกรรมอะไรพวกฉันเกิดมาสวย อยากขี้เหร่อยากขี้เหร่
อ๋อ ไม่ยาก
อยากกินเลยแหมสวยสมใจเลย
เออ
โอ้ยเอาเออ
เออเนี่ย
เออ ฉันว่าอย่างนี้ดีกว่านะ
อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
อย่างนี้ฉันชอบอย่างเนี้ย
เออ อย่างนี้เออ
ไม่สวยเล
แบบนี้แหละเขาเรียกผู้หญิงกะทิ
ย
เออ
เนี่ยมันเหมือนหมาขี้เลื้อนยังไงไม่รู้นะ
น่ารักดีอะเป็นไงบ้างอะไอ้เบาเบาหวานน่ะมันเป็นยังไงบ้าง
เออ
อ๋อ เบาแล้ว
เออ ไอ้นี่ก็กอดจริงเลย กอดจริงเลย
เอาฉันก็รักของฉันน่ะ
ฉันกำลังถามอาการแฟนฉัน
อืมก็บอกว่าเบาหวานแล้วไง
เออ
ไม่ใช่น้ำตาลนะมันลดลงบ้างไหม
อ๋อเมื่อก่อนสิบห้าบาทเดี๋ยวนี้ลดมาสิบบาท
อุ้ยตายโทษโทษโทษ
ไหนบอกรักไง
นี่
ดีดีใจอะอะไรอะไรอะไรไอ้
ถนอม แกดูข้างนี้จะเห็นลูกตาฉันไหม
ได้เอ๊ะ
เว้ย
แน่ไม่ใช่รูในห้องน้ำนะที่จะมองถึงกัน
โอ้โหแม่
ดีใจจังเลยแฟนเราน้ำตาลดลงแล้ว วันนี้ฉันมีปล้นเพชร
เอ้ย
จี้เพชรแหมไอ้แค่น้ำตาลลดทำไมต้องมีของขวัญด้วย
ก้มหัวมาสิจ้า
จ้า
มันมันไม่ดีหรอกมั้ง
เป็นไงจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ผิดคอผิดคอ
ไอ้บ้าเอ้ย
แล้วมาได้ยังไง
ไอ้จวบนี่นี่นี่
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
อ่าอุ้ย
นี่สองคนไปเล่นข้างนอกไปไปชักลำคาญ
อ่า นี
โอ้โหย่ล้นคอแช่สร้อย
จะไม่ล้นได้ไงแล้วมันติดหู
แหมจริง ๆ แล้วอ่ะเฮ้ย
อืมเวลาเอ่อเนี่ยมีมีหูแล้วเนี่ยมันใส่สร้อยลำบาก ฉันว่า เอางี้เอางี้
ตัดออกนะ
ลิออกลิออก
เนี่ยไม่ใช่กิ่งไม้จะมาลิลิออกเนี่ย
แหมอยาก
บ้าเอาหูออกก็เป็นปลาไหลอะสิ
อยากจะได้เมียไม่มีหูก็ไปเอาปลาไหลเป็นเมียสิ
โอ้ยบ้านี่มีแฟนฉัน
แหมกระจอกกระจอก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแกว่าฉันก็จองนะไอ้จวบ
เห็นเนี่ย
แกไม่มีอะไรให้เลย
ใช่
อืมหาว่าไม่มีอะไรให้ ฉันของฉันน่ะใหญ่กว่านี้อีก
ฮะอะไรแกว่าอะไร
เฮ้ย ใหญ่กว่านี้
ของฉันใหญ่กว่าของไอ้หนอมอีก อะไรนะ
อะ
ไม่น่าเชื่อ
ของขวัญฉันอะรอประเดี๋ยว
อ้าว
ใหญ่กว่า ฉันน่ะใหญ่กว่าแก
แล้วของแกไม่ได้อยู่กับตัวแกเหรอเนี่ย
อ้าวของมันใหญ่จะไว้ได้ไง
เออ